สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำลีตุลาการครับผม
อ่าคลิปนี้ก็มาดูการทำหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ หมูหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราก็จะใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะอ่ามาดูกันเลยค่ะอ่าลงมือนวดได้เลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ นวดเลยค่ะ ใช้เวลานวดประมาณสิบห้านาทีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนวดหมูแดดเดียวนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้คมพันธุ์ก็กำลังทำ อ่ากำลังนวดหมูแดดเดียวอยู่ค่ะ วันนี้ก็มาช่วง หกโมง ห้าสิบห้านาทีค่ะ ค่ำสักหน่อยหนึ่งนะคะ หลังจากที่ดูแลคุณพ่อ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวจะได้ออกไปดูแลอยู่อีกค่ะ วันนี้ครูพันธ์ทำแคบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองค่ะ กำลังจะอัปโหลดให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี มาดูการนวดหมูแดดเดียวก่อนนะคะ แคบหมูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้กิจวัตรก็คือพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ แล้วก็ไปรับคุณพ่อด้วยค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านก็ประมาณ สี่ สามสี่โมง สี่โมงเย็น ประมาณสามสี่โมงเนี่ยค่ะ กลับถึงบ้าน ก็มาทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูต่อเลยค่ะ คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณพ่องามชมชื่น คุณพันธ์ขอบพระคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ คุณพ่อก็ ไม่ค่อยสบายนะ คุณพ่อคุณพันธ์ ก็ดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดค่ะ ครูเล็กก็นวดไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ นวดหมูแดดเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทุกกำลังแรงใจมีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ คุณพันธ์ก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะคะ วันนี้ค่ะ เมื่อเช้าคุมพันก็ทอดหมูแดดเดียวนะคะ แต่คุมพันลืมแชร์ ก็เพิ่งมาแชร์ เอฟ ซี ก็เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ บางทีก็รีบๆก็ลืมค่ะ รีบพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ รีบพาคุณพ่อไปหาหมอก็เลยมาลืมแชร์ วันนี้ก็นำคอมไปทำที่ในรถด้วยค่ะ เพราะว่าต้องไปเฝ้าคุณพ่อที่โรงพยาบาล ก็จะถ่ายอัปเดตคลิปน้องแมวด้วยค่ะ น้องแมวกินข้าว อริยบทของน้องแมว นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ เพลง ร้องเพลงสระไอไม้มลายค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไลบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไรบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอนะคะ วางไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำ ปอไอไป หอไอไห ขอไอไข ไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข ไข่ไม่โทไข่ ไข ไข่ ไข่ แจกลูกแบบนี้ค่ะ นักเรียนก็จะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะต้องผ่านความยากลำบากผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆเราต้องอดทนนะคะอดทนอดกั้น เราจึงจะประสบความสำเร็จไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะ อดทนนะคะพี่น้องเด้อ คนที่ทำช่อง YouTube ทำคลิปก็เหมือนกันค่ะ ต้องอดทนเราถึงจะประสบความสำเร็จสู้ๆค่ะ สู้ๆสู้ๆเลยค่ะพี่น้อง คำพันธ์ก็จะ ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะถ้ามีเวลาเยอะก็จะได้อาหารหลายเมนูมีเวลาจำกัดดูแลคุณพ่อคำพันธ์ก็ได้ไม่เยอะค่ะก็ตามตามเวลาค่ะ เวลาน้อยก็ ถ้ามีเวลาเยอะคำพันธ์ก็ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเยอะค่ะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะไปเฝ้าคุณพ่อ วิ่งกลับไปโรงพยาบาลสองรอบค่ะวันนี้ค่ะ รอบแรกไปส่ง พ่อที่โรงพยาบาลรอบที่สอง ก็วิ่งไปหาพ่อไปรับพ่อกลับมาอีก ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะสำหรับลูก ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่เจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้นะคะด้วยสองมือของคุณพ่อสองมือของคุณแม่แหละค่ะ ที่เลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูเรามาแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็ คุณสำริดตุลากันคุณสามีนะส่ง กำลังใจสนับสนุนคมพันธ์ด้วยดี ทำให้ประสบความสำเร็จ เอฟ ซี ทุกท่านก็เหมือนกันนะคะถ้าเราสู้ เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ต้อง แก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะก็เหลืออีกประมาณสี่นาทีนะคะ อีกประมาณสี่นาทีก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะการฝึกนักเรียนอ่านออกเสียงรอเรือ นะต้องฝึกให้กระดกลิ้นรื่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 นประมาณนี้ค่ะ ไหนครูฤทธิ์ลองกระดกลิ้นสิคะ เสียงครูฤทธิ์เป็นไงบ้างกระดกลิ้น ครูฤทธิ์ยังกระดกลิ้นไม่ได้ค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ครูฤทธิ์ง่วงนอนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วที่หิวนอนประมาณเนี่ยหนึ่งทุ่มค่ะ ง่วงนอนครูฤทธิ์ง่วงนอนแล้วก็ตื่นแต่เช้า ครูฤทธิ์ตื่นก่อนครูพันธ์อีกค่ะ ครูพันธ์ตื่นทีหลังครูฤทธิ์ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง เราก็นวดไปเรื่อยๆนะ นวดไปเรื่อยๆ นะช่วงนี้ก็จะท่องบทอาขยานให้ เอฟ ซี ฟังสักหนึ่งบท เป็นบทอาขยานนะคะ เดี๋ยวคุณพันดูก่อนนะคะ ว่าจะท่องบทไหน ท่องให้ เอฟ ซี ฟังสักบทหนึ่ง อ้าวรักเมืองไทยค่ะ รักเมืองไทย ผู้ประพันธ์ก็คือนภาลัยสุวรรณธาดา นะก็ขออนุญาตท่านนภาลัยสุวรรณธาดานะคะ หยิบยกขึ้นมาอ่านให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ ผู้ประพันธ์นะคะ คือท่านนภาลัยสุวรรณธาดาค่ะ รักเมืองไทยเชิญรับฟังได้เลยค่ะ คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง รวมแรงรวมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย รวมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล ค่ะเนื้อหาสาระแนวคิดก็คือคนไทยนะคะเป็นเมืองอ่าเป็น คนไทยมีหัวใจที่รักชาตินะคะ เมืองไทยเป็นเมืองที่เป็นเมืองทองเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสีแดงก็หมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะคนไทยรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะก็คือคนไทยนี้จะปกป้องประเทศชาติคนไทยมีหัวใจรักชาติรักท้องถิ่น ท้องถิ่นของเราก็ช่วยกันดูแลคนไทยก็จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แล้วก็ร่วมแรงแข็งขัน มีใจ งดงามนะคะ มีใจงดงาม คือรักท้องถิ่นรักเพื่อนบ้านนะคะ รักเพื่อนบ้าน เมื่อยามมีศัตรูก็ช่วยกันป้องกันประเทศชาตินะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ